มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บิ๊กป้อมยิ้มกว้าง ร่วมพิธียกช่อฟ้า ชาวบ้านตะโกนเรียกนายกคนที่ สามสิบ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่วัดโพศพผลเจริญ ปทุมธานี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะสสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เป็นประธานในพิธียกช่อฟ้า อุโบสถวัดโพศพผลเจริญ โดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็นายสุรทินพิจารณ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ ร่วมด้วย โดยมีประชาชนมารอให้การต้อนรับขอถ่ายรูป รวมถึงนำผ้าขาวม้ามาผูกที่เอว พร้อมตะโกนบอกให้สู้ๆ และเรียกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ โดยเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีเป็นฤกษ์ยกช่อฟ้า พลเอกประวิตรพร้อมด้วยร้อยเอกธรรมนัส และนายสุรทินเดินไปที่หน้าอุโบสถเพื่อทำพิธียกช่อฟ้าอุโบสถ โดยระหว่างนั้นผู้สื่อข่าวสอบถามร้อยเอกธรรมนัสว่าขอพรอะไร ซึ่งร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าขอให้มีความสุข หลังจากนั้นนายสุรทินเดินมาพูดข้างๆร้อยเอกธรรมนัสว่าขอให้ลุงป้อมได้เป็นนายกรัฐมนตรี ขณะที่พลเอกประวิตรได้ปลูกต้นพยุงไม้มงคลและร่วมพิธีเสริมดวงชะตา โดยพระเจ้าพิธีก็คือเป็นพระเกจิชื่อดังสายพระวัดป่านะคะ ได้ให้ทันตธาตุหรือว่าฟันของพระพุทธเจ้าแก่พลเอกประวิตรนำมาอธิษฐานจิตให้สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา บิ๊กป้อมยิ้มกว้างร่วมพิธียกช่อฟ้า ชาวบ้านตะโกนเรียกนายกคนที่ สามสิบ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ